ครับ สวัสดีครับ มาพบกับหมวดโคงสักคลิปหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฟังเน้นย้ำสั้นๆ การกู้เงินออนไลน์ กู้เงินออนไลน์ แอปใดก็ตาม แอปไหนก็ตาม กู้ช่องทางใดก็ตาม ถ้าหากการกู้เงินนั้น ท่านต้องโอนเงินให้เขาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการโอนค่าทำเอกสาร โอนค่าประกัน หรือโอนค่าอะไรก็แล้วแต่ ไปยืมเงินเขา แล้วเขาให้เราโอนเงินเราไปให้เขาก่อน นั่นคือท่านกำลังถูกมิจฉาชีพหลอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมื่นเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าท่านไม่ถูกหลอกนะ มาหาโคงที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ ผมจะเลี้ยงกาแฟฟรีหนึ่งแก้ว ฟังนะ นะครับ ย้ำกดไลค์กดแชร์ กู้เงินออนไลน์ผ่านแอป แอปใดก็ตาม ถ้าให้โอนก่อนนะ ค่าอะไรก็ช่างนะ ฟังโคงนะ ท่านกำลังถูกมิจฉาชีพหลอกหมื่นเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านโอนไปแล้ว ท่านกู้เงินได้จริง ห้าหมื่นนะ มาหาโขงที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ โขงจะเลี้ยงกาแฟหนึ่งแก้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ